เข้าสู่โอซาก้าวันที่ สาม อย่างรวดเร็วค่ะ วันนี้เรามีนัดเที่ยวกับเพื่อนสาวชาวญี่ปุ่นค่ะ
มาดูกันค่ะว่าวันนี้เพื่อนเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
เริ่มต้นวันด้วยการมาขอพรที่วัด Shitennoji ค่ะที่เราจะแวะเติมพลังด้วยทาโกยากิแสนอร่อย
ก่อน แล้วเราก็ไปชมวิวสวยๆกันต่อที่ AbenoHarukas ค่ะ
เราชอบที่นี่มากๆเลยค่ะ ชมวิวจนอิ่มใจแล้วเราก็มาอิ่มท้องกันต่อด้วยข้าวหน้าปลาไหลค่ะ เมนูโปรดตลอดกาลของเราเลย อิ่มท้องแล้วเราก็เดินข้ามถนนต่อไปที่ Tennoji ปาร์คค่ะ แสงแดดญี่ปุ่นเวลานี้ก็คือภาพสวยโกงมาก เป้าหมายต่อไปของพวกเราก็คือเดินไปถ่ายรูปที่ Shinsekai ทาวเวอร์ค่ะ โดยไม่ลืมที่จะแวะเล่นเกมสนุกสนุกชิงขนมกลับมาเป็นของรางวัลกันค่ะ บอกเลยว่าเพื่อนเราเล่นเก่งมาก ส่วนเรานั้นไม่โดนสักชิ้นค่ะ มาถึงแล้วแลนด์มาร์กอีกที่ของโอซาก้า ถ่ายรูปชิลๆแวะช้อปปิ้งนิดหน่อยก่อนที่จะไปนั่งชิลที่คาเฟ่ค่ะ เปิดด้วยเบียร์ชาเขียวแบบเข้มๆไปเลยค่ะ
แล้วเราก็มาปิดท้ายวันด้วยการช้อปปิ้งที่ย่าน Dotonbori ค่ะ
ก็ไม่พลาดที่จะไปป้ายกุริโกะทุกครั้งที่มาย่านนี้นะคะ แล้วในที่สุดเราก็มาฝากท้องมื้อเย็นด้วยราเมงร้านนี้ค่ะสำหรับเราประทับใจร้านนี้มากนะคะ อร่อยคุ้มค่าราคาดีค่ะ